คือพี่ทิวอ้าวพี่ทิวเน้นๆว้าว
Tewnew Channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เมย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรเอ่ย
เล่นเกม
<laughs> นี่ค่ะเราจะมาเล่นเกมดึง เดี๋ยวนะเราจะต้องดึงกระดาษออกไปแล้ว แก้ว จะต้องลงแบบนี้โอเคไหมค่ะแม่จะลองทำให้ดูก่อนนี่นะนี่นะเด็กๆดูก็คือแม่จะดึงอย่างนี้ค่ะ
มา
อุ๊ย <laughs> เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนนะ
ไม่
นี่ค่ะ เว้ยถ้าลงอย่างเงี้ยได้โอเคไหมโอเคไหมอานิว อ้าว คน
ดึง
เอาคนที่เริ่มก่อนคือพี่ทิวอ้าวพี่ทิวเน้นๆว้าว อ้าว
ไม่มี
เต้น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 เอาเลย
เอาเลยนะ
ว้าว โดนหนึ่งดอกค่ะพี่ทิวโดนสติ๊กเกอร์ค่ะ
ก็ซื้อมาแล้ว ก็ซื้อมาแล้วดูน้อง
พี่ทิวโดนสติ๊กเกอร์นี่เพราะว่า ทำไม่เนยต่อไปใครพี่เมย์หรือออนิว
นิว
โอเค
แก้วไม่ตรง
ต่อไปออนิวเน้นๆโดนอ้าวอีกอันหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
โดน
สองน้องจะซื้อ
ออนิวมาเลยโดน
มีถ้ามีจระเข้ก็จระเข้
ติด นี่อีกอันหนึ่ง
แม่ถ้าทิวล้มอีกทิวขอจระเข้นะ
โดนต่อไปพี่เมย์ค่ะ
หนูจะเล่น
พี่เมย์ค่ะเชิญค่ะคุณ หนึ่งสอง
ไม่ได้ จริงไหม
ดึงเลย
เลย สองดอกเน้นๆสองดอกเน้นๆเลยพ่อ
โด น
ถ้าทิวล้มอีกขอจระ
ต่อไปพี่ทิวค่ะ ว้าวโดน
เข้
ต่อไปออเนล
ล้มหมดล้มหมดเย้ เก่งมากเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเอง
เดี๋ยวพ่อจะเอาให้
ออเนลโดน
หน่อย ไอ้ที่ทำไปตบมือให้ตัวเองหน่อย
ติดเลย ติดเลย
โดน
อะไร
ขี้กะขี้กะ
กิ้งก่าโดน
สองอันไม่ใช่เหรอ
ต่อไปพี่เมย์ค่ะ
พี่ไม่เอาไอ ติมเหรอ
พี่เมย์ดึงค่ะ
ล้ม
นั่งนั่ง โด
หนึ่งดอกแล้วอันต่อไปนั่นยังไง
น โด
เก่งตบมือให้ตัวเองหน่อยได้ปะ
น
ตบมือให้ตัวเองหน่อยนี่มันเขา
พี่เทว ว้าว
เกียร์ติดเลย
ไม่
ติดเสื้อด้วย
ไม่ได้มันมีกล้องจับอยู่เอาใหม่เอาใหม่
ดูไปนะ
ครับ
ดูนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
วู้
ยังได้
ยังได้อยู่อ่ะอันสุดท้ายข้างล่าง ว้าว
ยังได้เลย
อ้าวอันนี้ดึง เงา เสร็จแล้วค่ะเด็กๆเล่นเสร็จแล้วสำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ